นั่นเด้
มันคือแตกมา
ได้ยินแต่เสียงวอนๆว่าแม่นผู้ใดผู้ใด
แม่หนูเมื่อยเมื่อย
มื้อคืนนี่ข่อยก็เมื่อยเด้มื้อคืน
ก็ร้องเพลงจักเทื่อเมื่อคืน
มื้อคืนข่อยก็เมื่อยคือกันเด้ มื้อคืนข่อยมาข่อยฮอดบ่ได้ถ่ายน้องอุ๋งอิ๋งเลยตอนอุ๋งอิ๋งออก ย่าฮอดบ่ได้ถ่ายเลย อิหยัง
ได้แล้ว
อะไร
อันนี้ให้น้อง2,000พ่อการ500แม่เจี๊ยบ500
ปาด โพด ผลพลอยได้แล้วเด้ผลพลอยได้อีกแล้วการใช้พระเอกใหญ่
200ลืมว่ามาให้เป็น700
มื้อคืน
จะมีเงินแบ่งร้อยบ่ ครับสิหรือว่า
มื้อวานเจ้าเมื่อยคักบ่เจ้าเมื่อยคักบ่
ก็จะโอนให้
หนูเมื่อยมื้อนี้
ข่อยมื้อวานข่อยเมื่อยคักข่อยจนว่า
หนูขึ้นเวทีหนูสิช็อกหนูเปียกเบิดเลย
สิเป็นลม คนหลายต่อหลายบัดนี้ อันตอนมานี่ มื้อคืนฮอดบ่ได้ อันน้องอุ๋งอิ๋งออกฮอดย่าฮอดบ่ได้ถ่ายแหมย่าเมื่อยย่านอนเลย มันเมื่อยแต่เว็นแล้วแต่คนหลายๆพู้นน่ะ บัดนี้ข้อยก็นอนเลยฮอดบ่ได้ไปถ่ายอีหล่าฮอดบ่ได้ไปอันนั่นหาย่าซ้ำ เงิดหลายพะนะ มื้อนี้มี FC มาแม่นบ่ FC ที่ว่าเพิ่นถูกลอตเตอรี่อั่นติ เพิ่นเอาของขวัญมาให้ติเบิ่งกันนะสวยบ่
แล้วอันนี้มาให้น้องอุ๋งอิ๋งจ้า
เอายกออกเบิ่งกันนะ
เป็นสร้อยกำไลข้อมือนะคะ
สร้อยกำไลข้อมือไม่ใช่แขนเหรอ
กำไลแขนค่ะ กำไลแขนจ้ะ
เป็นกำไลแขนโอ้สวยอยู่ตัวนี้
จักหนักเท่าใดจ้ะแม่
บาทหนึ่ง แม่นบ่แม่นบาทหนึ่ง50ตังค์
เขาเบิ่งจั่งใดเนี่ย1 บาทจ้า
เออ1 บาท1 บาทก็30,000กว่าพู้นเด้เดี๋ยวนี้
จ้า
ว่าถ้าโอ้ขอบคุณเพิ่นเด้อ
ขอบพระคุณเด้อจ้าเด้อขอบพระคุณเด้อจ้าให้ร่ำให้รวยเฮงๆให้ปังดังๆเด้อจ้าจ้าเพิ่นถูกลอตเตอรี่จ้า 12 ล้านจ้า
อันเพิ่นมาแต่ไสล่ะที่ว่าเพิ่นถือลอตเตอรี่นั่นติแม่ 12 ล้านนั่นน่ะโอ้แล้วเพิ่นก็จ้างหมอลำเรา
แม่นจ้า
เออดีเดะล่ะขอบคุณเพิ่น ขอบคุณเด้อเลาชื่อว่าหยังบุ
จักบ่ได้ถามชื่อเพิ่น
ว่าสิสัมภาษณ์เลาไปก่อนเหรอว่าสิสัมภาษณ์เลาว่า
เพิ่นมานั่งท่าบักโดนแล้วจ้ะ
เออ ยังว่า โอ๊ยมันอันดีใจดีใจนำอีหล่าดีใจนำน้องอุ๋งอิ๋งเด้อมีผู้รักผู้หอมเพิ่นสงสารเมตตา
งวดนี้ย่าถือย่าสุภาพก็สิถูก12 ล้านเด้อจ้าเด้อ
สาธุให้ย่าสุภาพถูก ให้ย่าสุภาพถูกเด้อย่าสุภาพถูกงวดนี้ย่าสุภาพก็สิซื้อให้คือกันนั่นล่ะ <laughs> แต่ว่าของอีแม่น่ะสิซื้อให้อยู่ดอกสิซื้อมื้อใดล่ะสิไปมื้อใดล่ะ
จ้า สุภาพสิถูก
บ่แม่นลืมเด้สิซื้อให้อยู่ ของอีแม่น่ะสิซื้อให้อยู่ย่าสิซื้อให้อยู่ แต่ว่างวดนี้มันเป็นจั่งใดล่ะ มันเป็นตาเหลือโตนคนแท้ผู้ใดก็ได้ผู้ซื้อบ่ได้ก็ซื้อบ่ได้ข้อยบ่ได้จักโตเลยเดะ ข้อยบ่ได้จักโตเลยเดะ ไป
เขาหาบ่ย่า
เขาอั้นหมดเขาอั้นเอาหมดแล้วบ่มี บ่มี
เขาบ่ขายเลยบ่
บ่ขายเขาอั้นเอาเลย
เขาปิด
เราสิไปซื้อนำไผบัดนี้ ก็ถือว่าเป็นดวงนั่นล่ะเอ้า ห่าเที่ยมันออกตัวอื่น ก็บ่แน่นอนเนาะแม่นบ่แม่นบ่ ก็บ่แน่นอน จักมันสิออกตัวใดล่ะแนวบ่มีฮากเนาะ อันว่างหันไปขึ้นไปถ่ายบ่ทัน อันว่าแม่นผู้ใดไปออลซัน
อรซัน <laughs>
<laughs>
หนู ย้านว่าซั้น ย้านลุกขึ้นไป
คิดได้จั่งใด
บ่รู้พ่อโจเป็นคนจับขึ้นพ่อโจพ่อนนท์ ย้านถืกค้อน
<laughs> เออ
พ่อๆแม่ๆเพิ่นอยู่ มันขึ้นมาเฮ็ดหยังร้องบ่ม่วนเพิ่นว่า
<laughs> เออเออ เราก็บ่ค่อยได้ว่าเนาะเออ
จ้าบ่เคยได้ร้องเพลงจักเทื่อดอก
บ
นี่เป็น่เทื่อแรกเลย
ค่อยได้ร้องก็ไปจับจูดว่าติมันก็สั่นตั่วมันก็ประหม่าตั่วว่าติ
แม่นจ้ะ
เออ ธรรมดาล่ะ เอาเฮ็ดไป <chuckles> ก็บ่ว่ากันดอก ธรรมดา
ว่าแล้วอันมาสมัครเป็น สมัยของอันสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วอยู่บ้านพัก
อีหล่ามื้อวานเมื่อยบ่ลูก ย่าเหลียวเบิ่งหน้าอีหล่าบอกว่ายิ้มแหน่ยิ้มแหน่ก็บ่ยิ้ม มันเมื่อยจั่งใดบุมันหน้าบ่บานมื้อวานเนี่ย
เมื่อยตรงเขาอัด
เออ
เขาตรงนั้นโอ้ฮ้อน
เออ นั่นแหล้ว อัน โอ๊ย คันไปแบบนี้เที่ยวหน้าอย่าเฮ็ดจั่งซี้ก็เลยว่าจั่งซี้ดอก มันบ่แม่นน่ะ มันต้องจัดให้คนอยู่ล็อกหนึ่ง หมู่นั้นบ่ต้องเข้ามาเลยบ่ต้องเข้ามา ซุมเราให้อยู่ทางในแม่นบ่ คันเฮ็ดจั่งซี้โอ๊ยตายตายมันสิเป็นลม
จ้า
บ่ไหวเลย ต้องให้เจ้าหน้าที่เพิ่นจัดให้แหม จัดเป็นล็อกเป็นล็อกแหม ซุมอยู่ทางนอกก็อยู่ทางนอก ให้ซุมเรานี่ให้อยู่ทางใน มันจั่งสิได้ ซุมรถก็จอดเป็นส่วนเป็นสัดแม่นบ่ล่ะ มันจั่งสิแม่นเดะ มันบ่แม่นคนน้อยแม่เอ๊ย โอ๊ย ข้อยจนสิเป็นลมมื้อวานนี่มันหลายคักหลายคัก ยูทูบเบอร์ก็บ่แม่นว่าน้อยบัดนี้ เบิ่งหน้า เหลียวเบิ่งหน้าน้องอุ๋งอิ๋งว่าอิ๋งอิ๋งยิ้มแหน่ว่าซั้น
เอาของมาฝาก
ฮะ
มันก็บ่ยิ้มบ่แย้มบัดนี้
ฮะ
ยากบ่ล่ะตอนนี้
อิหยังน่ะ
บั้งไฟ พ่อใหญ่แหลมติ <laughs> โอ๊ยเนาะ ตอนช่วงเราแต่งหน้านี่เราก็บอกเพิ่นว่าเราบ่ทันว่าง ผู้ใดมาก็ท่าอยู่ข้างนอกก่อน บ่ต้องให้เขาเจ้าเข้ามา มันคนส่วนหลาย ให้รออยู่ข้างนอกก่อนนะคะก็ว่าจั่งซี้ตั่ว
แม่กินข้าวแล้วบ่
กินแล้วข้าวปุ้นนี่ เจ้าไปซดนำเขาแหม
หนูเจ็บท้องท้องเสีย
เขายก ข้าวปุ้นแม่เฮ็ดเองเดะ เสี่ยนนท์เพิ่นเอาเงินให้1,000เพิ่นว่าเฮ็ดข้าวปุ้นกินแหน่แม่ว่าซั้นก็เลยมาเฮ็ด เฮ็ดแล้วก็แบ่งมานี่เดะ อยากก็ไปกินนำเขาเจ้านี่ตั้งอยู่นี่หม้อมัน
เดี๋ยวอยาก
ข้าวปุ้นนำแม่ก็เหลือหลายอยู่นี่ โอ้ แม่นมก็คือสิหมานเนาะ แม่นมเนาะ เฮ้ย
มื้ออื่นอยู่ไสแม่
มื้ออื่นนี่บ่แม่น คือว่ากาฬสินธุ์ แถวกา ฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ก็ไปเดชแม่นบ่ เอ๊ย ไป อั่น อุบลแม่นบ่จ้ะ
กาฬสินธุ์แล้วก็สิไปอุบลว่าซั้นได้ยินว่าเดะ ไปๆมาๆมาๆ
แซ่บบ่แมงจีซอน
แซ่บมันเหลืออยู่เดะเจ้าเอาบ่เดี๋ยวสิเอามาให้
แม่ใส่อันนั้นหลายโพด
ใส่หยังแป้งนัวบ่แม่นดอกเขาอุปโลกน์ซื่อๆก็ใส่ธรรมดานี่ล่ะเขาเจ้าอุปโลกน์ข้อยซื่อๆเจ้าบ่รู้จักติ <laughs> แซ่บอยู่ก็ธรรมดานี่ล่ะอันออริซันออลซันว่างหั้นข้อยก็ละว่าแม่นผู้ใดไปออลซันผู้ใดอีกน้อนักร้องใหม่มาแต่ไสอีกน้อวะ <laughs> บัดใดแท้มันโอ๊ย
นางเอก
นางเอกนางเอกใหญ่แม่นบ่อุ๋งอิ๋งใหญ่แม่นบ่
นางเอกยักษ์
<laughs> อุ๋งอิ๋งใหญ่กับอุ๋งอิ๋งน้อยไปนำกันเด้อ <laughs>
อย่าฟ้าวเว้าตอนนี้
อันนี้เด้อันนี้เด้
นกเขาท่วงตาแม่
ฮะ อันนี้รูดแล้วบ่ไปใส่ติบ่ไปอั่นต่อบ่คือว่ามันขาด
ค่ะเพิ่นบ่ทันต่อนะบอกว่าสิพาไปต่อบ่ทันต่อเพิ่นว่าแม่
เออ เออก็ไปต่อติคือจั่งใดไปต่อตั่วพอได้ใส่เป็นขวัญคอแหมอีหล่าตั่ววันนี้ก็ให้ย่าหมานๆเด้อลูกเด้ออุ๋งอิ๋งวันนี้ก็ให้ย่าหมานๆเด้อลูกเด้อเดี๋ยวคันย่าหมานย่าก็สิมีแนวให้คือเก่าหั้นล่ะวันนี้สิให้อีแม่ก่อนให้อีแม่ก่อนบัดนี้ต่อคันย่าหมานงวดนี้ย่าก็สิให้อีหล่าเดะบัดนี้
เวลาแล้วแม่
ให้อีหล่านี่อีหล่าใหญ่บ่อีหล่าใหญ่เออก็จั่งว่ากันเด้อลูก
บาทหนึ่ง
เออ
ของเหรียญ5 บาท
<laughs> ว่าแต่ให้ย่าหมานๆงวดนี้หมานๆก้อนใหญ่ๆเด้อลูกเด้อ
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิร้องม่วนคือย่า
จักแหล้วมันก็เป็นนำมันเป็นนำอันนี้เรานี่แหล้วแหมมันก็เป็นนำพรสวรรค์เราตั่วพรสวรรค์ไผพรสวรรค์มันแหมเฮ็ดอันอิหยังเกาะอันเจ้าอรซันเพลงหยังเกาะบั่งหั้นอรซันเพลงหยังเกาะบั่งหั้น
ทีมนาคำพันธ์ เพลงอิหยังก็จบแบบเท่ๆรัตนาพรวอนแฟน
เออจั่วแบบเท่ๆ อ๋อเจ้าก็ไปหัดตั่วหมอลำซิ่งนั่นน่ะไปหัด
ขึ้นเวทีบ่บัด
เออหัดไปหัดมาห่าเที่ยขึ้นได้ขึ้นเวทีนำลูก <laughs> เออ
มันเบิดไวเหรอแม่
เออเราก็ขี้คร้านเดะเนาะ
แม่นมันเบิดไวแล้ว
แต่กี้เรามันแท้เดะแต่กี้มันเดะซุมื้อนี้ก็คือกันเฒ่ามาแล้วก็ขี้คร้าน
บ่คร้านดอกแต่ว่าเสียงมันบ่ไปมันเมื่อย
เสียงมันบ่ไปเสียงมันบ่คือแต่เป็นหนุ่ม
แม่นจ้ะ เฒ่าแล้ว
แม่นเฒ่าแล้วใจมันก็มักอยู่นั่นล่ะติ
จ้ะ ใจมักอยู่แต่ว่าบ่มักร้อง เป็นเทื่อแรกที่ร้องเลยจ้ะ
เออๆๆ
เทื่อแรกที่จับไมค์เลย มันก็เลยสั่นสั่นล่ะบัดนี้กล้องก็จ่อหน้าอยู่เต็มเลย ย้านกล้องบัดนี้ย้านคนหน้าเวทีอีก
<laughs> อุ๋งอิ๋งใหญ่กับอุ๋งอิ๋งน้อย เอา จักไผเป็นไผเด้อบาดนี้
ขึ้นไปอีกรอบนี้หนูสิบ่น็อกเอาเซลซะบ่แม่
เดี๋ยว <laughs> โอ๊ยเนาะ อย่าว่าเถาะติ
บ่เป็นหยังจ้าผิดพลาดประการใดก็อย่าว่ากันเด้อจ้าเด้อ
สู้ๆสู้ๆ สู้ๆค่ะสู้ๆ ไม่เป็นไร นักร้องใหม่ที่มาออดิชั่น
จ้า
สู้ๆ ค่ะ ให้โอกาส
พลาดประการ
ให้โอกาส
อย่าวีค้อนมาใส่ก็พอจ้า
<laughs>
คนฟังเอาเด้อจ้าเด้อ
เออ อย่าว่ากันเดะติ
จ้า
เออ โอ๊ยดีใจนำอีหล่า
จ้า
ดีใจนำอีหล่า ผู้ใดก็รักก็หอม สะอื้นสะออน ดีใจหลาย ผู้ใดมาก็สะอื้นสะออน ให้มันหมาน ให้มันหมานซุผู้ซุคนเด้อ ให้ย่าหมานนำแหน่ ให้ย่าหมานก้อนใหญ่ๆ เด้องวดนี้ เพราะว่าหยังว่าติ ผู้ใดก็ โอ๊ย ผู้ใดก็อุ๋งอิ๋งไปตลาด แซวซะ มีแต่อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง เลขอุ๋งอิ๋ง เพิ่นว่าลอตเตอรี่ฮอดบ่มีขายแม่เอ๊ย ตัวนี้บ่มีเลย หมู่เจ้าเอาไปเสี่ยงไว้เบิดติ ก็เลยว่าจั่งซี้ดอก เอามาขายแต่แม่ ก็เลยว่า <laughs> บ่มีดอกแม่พะนะ โอ๊ย ผู้ใดไป อันเห็นเฮากับย่าอุ๋งอิ๋งตัวนี้ ย่าอุ๋งอิ๋งตัวนี้ เพิ่นว่า ยามไปตลาด
แล้วมาสมัครใหม่
แม่หนุ่มโจย่าอุ๋งอิ๋งเด้นี่ เพิ่นว่า
ไปบัตร
เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ มาถามข่าวแม่น้อย ลาวว่าลาวเมื่อยพะนะ
เมื่อยจ้ะเมื่อยเมื่อย
มื้อวานนี่แม่นแม่สุภาพเมื่อย นอนแต่เว็น มื้อนี้ก็สิไคแหน่แล้วล่ะ ก็สิกวบเก่าพู้นล่ะ ตี 1 ตี 2 จั่งสิได้นอน เอา อดเอาแม่เอ้ย กินเหล้า ข้าวเจ้าก็หากินข้าว กินข้าวแล้วก็นอนพักผ่อน มื้ออื่นจั่งเจอกัน เดี๋ยวมื้ออื่นโทรหา
จ้า
เฮาสิไปจั่งใดมาจั่งหยัง สิ
มื้ออื่นออกจากนี่ก็ไปหน้างานเลยจ้ะแม่
ไปหน้างานเลยแหล้ว เดี๋ยวเบิ่งก่อนมันสิไปจั่งใดมาจั่งใด ก็บ่ทันได้รู้อยู่ คันสมมุติว่านั่นก็สิโทรหาดอก โอเคเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ